ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าม.4 ห้อง SMTE นะครับ ก็จะเป็นเรื่องถ้ามองตรงนี้นะ พาราโบลา จุดตัดแกน x นะครับที่ a กับ b แล้วก็ตัดแกน y นะครับที่ c เสร็จแล้วให้หาความยาว BC เมื่อ BC น้อยกว่า AC นะครับ เอาประเด็นสำคัญก่อนกันนะ ตรงคำว่าจุดตัดแกน x ปกติเวลาหาจุดตัดแกน x เนี่ยเราจะให้ y เท่ากับ0นะครับ เพราะในสมการนี้เราให้ y เป็น0ไปเลย จริงๆไม่ต้องรู้ก็ได้นะว่ามันเป็นพาราโบลานะครับก็แค่แทน y 0หา x 4ลบอยู่ย้ายไปบวก อะไรกำลังสองได้4ก็ถอดรากที่2ทั้งสองข้างนะครับ ถอดฝั่งนี้ได้ x ลบ1ได้2ค่านะคือ2กับลบ2เนี่ยอย่าพลาดนะครับ รากที่2ของ4มีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบ เสร็จแล้ว1ย้ายไปบวกได้3 1ย้ายบวกอีกตัวหนึ่งได้ลบ1เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x ก็จะเป็นคู่อันดับ x y นะครับก็มี x 3 y 0กับ x ลบ1 y 0เดี๋ยวค่อยไปเขียนกราฟทีเดียวเลยนะไปหาจุดตัดแกน y ต่อนะครับถ้าตัดแกน y เราจะให้ x เป็น0ก็แทน x 0ลงไปในสมการนะก็จะเป็น y เท่ากับ0ลบ1กำลัง2ลบ4 0ลบ1ได้ลบ1กำลัง2ได้1 1ไปลบ4ก็ติดลบ3เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ก็คือ x 0 y ลบ3ตรงนี้เป็นจุด C นะครับเนี่ยได้ C มาเลยแต่ว่า2จุดนี้มันจะเป็น A กับ B ก็ไม่รู้ว่าใครเป็น A เป็น B นะครับเขียนติดไว้ก่อนนะ คราวนี้ไปเขียนกราฟนะครับ จุดนี้3 0เนี่ย x 3 y 0จุดนี้ลบ1 0นะครับ เนี่ย x ลบ1 y 0อีกจุดหนึ่ง x 0 y ลบ3นี่ x 0 y ลบ3นะครับ ที่แน่ๆจุดนี้จุด C เขาบอกว่า BC ยาวน้อยกว่า AC เนี่ยจะมีเส้นนี้ ไม่ BC ก็ AC นะ เส้นสั้นเป็น BC ก็แสดงว่าจุดนี้เป็นจุด B จุดนี้เป็นจุด A เนี่ยอย่างนี้คือจุดตัดแกน x อันนี้คือจุดตัดแกน x แล้วก็จุดนี้จุดตัดแกน y นะครับ อันนี้เผื่อใครสงสัยนะกราฟเป็นยังไงเนี่ยพาราโบลาใช่ป่ะ A เป็น1กราฟจะหงาย ถ้าหงายก็น่าจะประมาณนี้ แล้วเนี่ยสองจุดนี้คือจุดตัดแกน x แล้วก็จุดนี้คือจุดตัดแกน y นะครับแต่เราไม่ต้องรู้ก็ได้นะ ขอลบนะครับ คราวนี้ก็ถามว่าความยาว BC เนี่ยยาวเท่าไหร่ แล้วก็ใช้พีทาโกรัสนะ เนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากตรงนี้นะ0ถึงลบ1ก็1หน่วย ตรงนี้0ถึงลบ3ก็3หน่วยเนี่ยเราก็หาความยาว BC นะพีทาโกรัสนะ ก็เป็นรูทด้านนี้กำลังสอง บวกกับด้านนี้กำลังสอง นะก็เป็น1บวก9ได้อะไรได้10นะเพราะคำตอบคือรูท10ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ